ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้ <laughs> อยู่ในเกมSword of Convallaria ใช่ไหมหรือ Convallaria ปะ
にゃ。うほ
<laughs> ไม่เคยจะอ่านถูกนะครับอาจจะอ่านผิดก็ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็วันนี้
来たかにゃ。
ก็ไม่มีอะไร ทำคลิปสั้นๆครับกะมาคลิปสั้นๆเลยนะครับเกี่ยวกับเล่นมาสัปดาห์นึงแล้วเนี่ย น่าจะสัปดาห์หรือเปล่าวะแต่ผมไม่แน่ใจเกมเปิดมากี่วันนะแต่ผมคิดว่าน่าจะสัปดาห์นึงมั้งผมเดาเอาเองนะ ตอนนี้เวล27แล้วนะครับนะ แล้วก็นะครับมาตอนนี้
混沌の海からお宝を引き上げるのは大変
รับของฟรีก่อน
だったにゃ。しかもこんなに良心的な価格。
กุญแจ2 อัน โอเคมีอะไร กดเยอะแยะจังวะ อ๋อยังไม่รับ รับของไปนะครับนะ โอเคนะครับนะเดี๋ยวมาดูตัวละครผมมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่เห็นนะครับมีแค่นี้นะครับ Crimson Falcon ตัวฟรีอยู่แล้วนะครับแถมแจกดาวมาเต็มเลยจนเหลือด้วยซ้ำนะครับอาจจะเปิด gacha เหลือด้วยนะครับ ไมทราใช่ไหมผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนะก็ มิทราป่ะมาทราก็ได้ <laughs> ตัวฟรีมั้งให้มาเริ่มต้นแล้วก็มีดาวเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าทำกิจกรรมนะครับมันจะได้ตัวมา50เศษใช่ไหมตัวนี้ได้แจกฟรีเดี๋ยวก็จะมีในกิจกรรมด้วยนะครับStorm Breaker รู้สึกอาจจะได้เปิดมา2รอบมั้งหรือไม่แน่ใจได้จาก อะไรสักอย่างด้วยหรือเปล่านะครับไม่ชัวร์เหมือนกัน นะอาจจะได้จากกิจกรรมด้วยหรืออะไรด้วยมั้งนะ Angel อันนี้ได้จากกิจกรรมแล้วก็เปิดได้ด้วยมั้งผสมกันนะครับ Abyss นี่เปิดได้บ่อยนะครับคือเรื่องปกติ เนอร์เกลนะครับเนอร์เกลก็ เปิดได้นะครับนะเปิดได้ตั้งแต่แรกนะครับเลโอ ไนดี้ <laughs> นี่ดีเนโอ จะบอกว่าเลโอไนดัสก็ไม่น่าใช่นะครับประมาณเลโอนะครับเรียกสั้นๆแล้วกันนะ ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับมาแล้วก็ Enforcer อันนี้นะเปิดได้ที่หลังนะครับนะ Candle Light เปิดได้ที่หลังอันนี้เปิดได้นานแล้วนะครับนะตัวฮิวนะครับ กอเรียเพิ่งมาได้มาไม่นานกว่านี้เองนะครับนะเรียกว่าเกือบการันตีเลยนะครับคือมันก็ เกมนี้มันการันตีแบบงงๆผมไม่เข้าใจนะครับนะ โดยปกติแล้วมันจะมีการันตีของไอ้ตู้มันใช่ไหมประมาณ170 180ใช่ไหม170หรือ190ไม่รู้แหละนะครับสักทางหนึ่ง70 80 90แถวๆเนี้ย มันพอได้ตัวที่เป็นหน้าตู้แล้วมันก็จะรีเป็น180ใหม่นะครับนะแต่ว่ามันมี history ผมว่า ผมน่าจะได้การันตีเพราะไอเนี่ยครับ100โลใช่ไหม100โลนะครับ100โลการันตี random แต่มันดันออกกอเรียมามันก็เลยเรียนั้นไปด้วยละมั้งนะครับนะเพราะว่าผมเปิดมากระจุยกระจายเลย ตั้งแต่ได้ เนอร์เกลนะครับเนอร์เกลียทั้งหมด เนอกาวสักอย่างหนึ่งนะครับนะแล้วก็นับไปเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8อันนี้น่าจะ10นะครับนะ10 20 30 40 50 60 70 80นะครับมา89ใช่ไหม80บวก ไม่ใช่มันไม่ใช่80มันได้80แล้ว ประมาณ70แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ90กว่า90เศษๆนะครับถึงจะได้กอเรียนะมันก็เลยเหลือเศษประมาณ91 99มั้ง ใช่ไหมมันเหลือเลยเหลือเศษ1ไหม ปกติอันนี้มันจะเป็นประมาณ100ใช่ไหมมันก็เลยเหลือเศษ1นะครับ ก็ได้ประมาณนี้เปิดเป็น100นะ <laughs> แต่ก็ยังเหลือเพชรอีกประมาณ2ให้เปิดเล่นนะครับนะเดี๋ยว ก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวผมลงอีเวนต์สักอันหนึ่งกว่าเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับนะเอาเล่นตามไอ้ quest นี้ดีกว่าเพราะว่าเล่นตาม quest นี้เดี๋ยวเราจะได้ ตัวนี้มาเพิ่มนะครับนะถ้าใครไม่รู้ว่าทำอะไรก็เล่นตาม quest นี้ไปเลยนะครับนะเดี๋ยวได้ตัวมันแจกตัวเยอะแจกของด้วยเยอะทั้งอาวุธทั้งอะไรสุดท้ายแล้วก็มีใบเลือกตัวด้วยแต่ว่าเลือกใน3ตัวนี้นะแล้วก็ใบกาชาอีก10นะครับแต่ <laughs> อีกหลายโขอยู่นะครับมี27ภารกิจนะครับนะเล่นกันยาวๆนะครับนะ
団長どうも。
รับ โอเค login อะไรก็ว่าไป ตอนนี้ด่านนะครับอยู่ประมาณ ด่าน3นะครับด่าน3 3ต้นๆนะ3ประมาณนี้3-3นะกดไปสักด่านหนึ่ง ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวอาจจะครึ่งชั่วโมงนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับทีมก็ใช้ก็มีเท่านี้ครับนะทีมมาตรฐานนะครับจริงๆผมอัพไว้ให้หลายตัวแหละเผื่อไว้นะครับอาบิทก็อัพไว้เผื่อเป็นตัว CC ในอนาคตนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นครับมี อัฟราไม่ใช่คิมสันฟอลคอนนะครับอัพ มาเต็มดาวเลยเพราะมันฟรีนะก็คือมันความสามารถในการจัมป์นะครับนะโจมตีเมื่อ Attack นะครับนะ from enemy ด้านข้างกับด้านหลังใช่ไหม เพิ่ม damage 30% หลังจากจัดการแล้วก็เดินได้อีก3ช่องนะครับประมาณนี้ นะครับถ้าเก็บศัตรูได้หรือโจมตีได้มั้งประมาณนั้น แล้วก็ส่วนอัพมาเป็นอัพ ประมาณนี้นะครับนะก็อันนี้เพิ่ม damage นะครับเขาเรียกว่าไง เชิญมออาเลียง2คนแล้วก็เพิ่ม damage เอาแล้วว่าเพิ่ม damage ครับคิดเยอะนะครับนะก็ลด damage ที่ได้รับประมาณนั้นนะ อาจจะวับให้เพื่อนนะครับนะ จริงๆไม่แบบอัพไปงั้นอันขวาผมมองผมไม่เขาเรียกไง ดูแล้วไงก็ตบตีอยู่ดี passive ก็ไม่เป็นไรมั้งนะครับนะผมอัพอันซ้ายแหละผมคิดว่า มันคิดว่าดีแค่นั้นมันแล้วแต่คนเล่นนะ อันนี้เมื่อในระยะ6ช่องนะครับนะลด defense ศัตรูนะครับสักคนหนึ่งไม่รู้ว่า random ยังไงแต่ก็ช่างมันเถอะครับ ไม่สำคัญนะครับว่าอัพไปนะครับแบบอันนี้เพิ่ม move speed นะครับ move เพิ่มช่องในการเดินครับให้เดินไกลกว่าเดิมแล้วก็ลด damage ด้วยนะ แต่ว่าหลังจากโดนตีแล้วนะแต่ปกติตัวนี้ก็โดดเข้าไปลุยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับโดดเข้าไปลุยมันๆอยู่แล้ว แต่ว่าเข้าไปแล้วก็ออกมาเข้าไปก็ออกมาอยู่แค่นี้หน้าที่มันปล่อยขนาดปล่อย auto มันยังเข้าไปแล้วออกมาเลยนะครับนะ น้องมาท่านะครับไมทราเหมือนกันเรียกสักไมท่ามาท่านะครับ ก็น้องมีความสามารถที่จะบล็อกนะครับบล็อก damage นะครับนะ แล้วก็ ชี เลือด heal เลือดด้วยสำหรับคนเพื่อนที่ heal เลือดน้อยเลือดต่ำนะครับต่ำที่สุดในทีมนะ heal HP ประมาณ20ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ประมาณก็เยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับผมนะครับ คือนางจะอริยาบทนางจะฮิวอย่างเดียวเลยนะครับนะผมก็เลือกมาเป็นสาย take damage เพื่อนในระยะ2ช่องนะครับนะประมาณนี้แล้วก็เพิ่ม defense ให้ตัวเองนะครับนะประมาณนั้น ชีตนะครับเอา skill ชีตมาก็เอาไว้ heal เพื่อนนั่นแหละในระยะแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่ม defense นะครับกายภาพนะครับประมาณนั้น บล็อกนะครับบล็อกเสร็จแล้วโจมตีกลับแค่นั้น แต่ว่ามันน่าจะได้ครั้งเดียวมั้งนะครับต่อรอบหรือยังไงนี่แหละแต่ไม่เป็นไรนะครับเอ้ยมันด้านหน้ากับด้านข้างนะครับโดนฟันด้านหลังไม่เป็นไร นะครับมีโอกาส 100% ที่จะบล็อกแล้วก็ หวดกลับไปคือเอาง่ายๆผมเล่นสไตล์แบบเหมือน Final Tactics อะเก่าๆอะคือผมชอบเล่นในพวกสายที่มัน ไม่โดน damage บล็อก ถ้าเป็นในพวกนักดาบใช่ไหมพวก soldier หรือว่าพวก fighter ใช่ไหมมันจะมี skill ที่เอาดาบบล็อกเป้ง แล้วมันก็สวนฟันสวนเลยนะครับนะอะไรประมาณนั้น ประมาณนี้ ก็เคยเล่นแบบนั้นมาก่อนนะครับก็เลยสนใจอัพประมาณนี้ ตัวเฟเยอร์นะครับเฟคอร์นะครับเฟคอร์เฟเยอร์เฟเคอร์ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับมา ส่วนอัพก็ ปีนเขานะครับนะ ก็ช่วยให้เดินไกลขึ้นนะครับเป็น buff ให้เดินไกลขึ้น ยิงชาร์จนะครับว่าใครเดินผ่านก็ยิงทิ้งแต่ว่ามันยิงทิ้งได้แค่ครั้งเดียวนะ ประมาณนี้ ด้านซ้ายก็ดีเหมือนกันนะครับยิงแล้วหลบไม่ได้นะครับ อันนี้เมื่อ ตัวไอเฟเกาเนี่ยโดนโจมตีนะครับ ด้านหน้าหรือด้านข้างโดย มันจะสวนนะครับ มันจะยิงธนูสวนแหละนะครับนะ แต่ว่ามันคงจะไม่ ไอแบบระยะใกล้ๆนะ ระยะใกล้ๆมันอาจจะไม่ยิงครับ มันอาจจะยิงระยะไกลซะมากกว่า ก็คือโดนยิงสวนมาก็ยิงสวนกลับแล้วมั้ง ตัว healer ไม่มีอะไรนะครับ ปกติ ก็เอามา heal pure ๆเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อัพมาเพื่อ heal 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 ขวาล้วนไม่มีอะไรนะครับนะ heal เพื่อนแล้วก็ heal รอบๆด้วยมั้ง คิดว่านะ อันนี้เมื่อเธอคือเดินไปตรงไหนก็ได้ในระยะ 3 ช่องก็จะ heal อีก 20%นะครับนะสำหรับตัวละครที่เลือดต่ำนะครับนะ อีก 20% ของ M Attack นะครับนะอันนี้ เมื่อโดนโจมตีนะครับนะลด damage 30% นะครับเอฟเฟกนี้สามารถใช้1 turn 1ครั้งต่อรอบนะครับนะคือ การตายนี่เอง <laughs> แค่นั้นเองไม่มีอะไร ผมไม่ต้องอธิบายเครื่องประดับมั้งไม่จำเป็นมั้ง แล้วก็เอาอาเจสตอมเบรกมาใช้นะครับมา แก้ขัดไปนะครับมาก่อนได้อาเจ ของ อาเจคนนี้มาทีนะครับใช้นี้ไปก่อนโลวินยาใช่ไหมโลวินยาก็ใช้นี้ไปก่อนนะครับใช้ได้เหมือนกัน อัพมาเป็นสาย act a เลยนะครับนะ โดนตี มีทั้ง กันตายนะครับกันเขาเรียกว่าไงกันบาดเจ็บกัน dying นะครับนะคือนางจะโดนตีเท่าไหร่โดนมาหนักหน่วงเท่าไหร่ไม่ติดสถานะบาดเจ็บกับสถานะ undying นะครับนะก็คือไม่ลดพลังไม่อะไรทั้งนั้นแหละนะครับนะแล้วก็มี skill charge นะครับเข้าปะทะนะครับนะReact นะครับนะคือ action คือด้านหน้าหรือด้านข้างนะครับ enemy ลด damage ที่รับ 8% นะครับ perform นะครับนะ แล้วก็โจมตีกลับนะครับทำ damage 45% กายภาพนะครับ all enemy 1 turn นะครับเอ้ย1ไม่ใช่1 turn เนี่ย1ช่องนะครับรอบตัว หรือว่าควงขวานเป็นแอคเลยนะครับนะแล้วก็เพิ่มอันนี้มันมี passive AOE เมื่อจัดการศัตรูได้ target ได้นะครับมันจะโจมตี 40% กายภาพนะครับก็คือจะหมุนขวานเนี่ย คุณนึกภาพ ตีคนตายหมุนขวาน1รอบนะครับแต่ถ้าเสร็จมีคนตายหมุนอีกรอบแน่นอนนะครับหมุนกระจายนะครับ ประมาณนี้ เอามาไอเจ๊ถ้าเล่นดีๆมันนะครับแต่ขอโทษ <laughs> ตายง่ายชีพเป่งเลย <laughs> ประมาณนี้แต่ว่าไม่ลงครับที่อันนี้เขาไม่ลงนะมันประมาณ4นะ จริงผมเล่น auto เลยก็ได้นะถ้าไม่กลัว อันนี้เป็นอยู่ในเรื่องนะปล่อยชิวเลยแต่
次は私の番。
น้องมาต้าเดินไป
指示をください。
อันนี้ตัวพิเศษนะครับปล่อยเข้าไป
次のターゲットはドイツだ。
นี่ เพิ่ม move แล้วก็ยิงนะครับนะ เนี่ยเดินปุ๊บมีฮิวแค่เดินก็ฮิวแล้ว
次は私の番。
ไอ้น้องเนี่ยใส่ skill ชีตมามันก็ฮิวกระจุยกระจายแต่ไม่เป็นไรนี่เห็นไหมฟันปุ๊บสวนเฮ้ยปาระเบิด
ありがとう。指示をください。
เบดแดนตัวนี้ก็เท่นะ ด้านข้างติดคีด้วย ผมใส่ดาบคีให้มันด้วยนะ
次のターゲットはドイツだ。
ยิงนี่เป็นไง ทิ้งระเบิด นี่เนี่ยบล็อกนะครับบล็อก damage แทนเพื่อน
ありがとう。
どうも。
私に任せて。
นี่ฟันหลัง บล็อก damage แทนเพื่อนนี่แล้วก็สวนกลับเนี่ย
指示をください。
คือถ้าผมเอาไอเนอร์เกล ถ้าคุณมี
未来のために。
ครับถ้าผมเอาเนอร์เกลลงมาด้วยนะแล้วมันยืนคู่กับมาต้า มันจะบล็อกสลับกันฝั่งหนึ่งบล็อกอีกฝั่งหนึ่งก็บล็อก
次のターゲットはドイツだ。
<laughs> แต่เนอร์เกลมันจะดีหน่อยมันจะมีเกาะกันกายภาพอยู่ครับนะ
次は私の番。
ก็คือมันบล็อกแล้วไม่เสียเลือดแต่ไอ้น้องมาต้ามันจะบล็อกเสียเลือด
ありがとう。
นะครับ ชอบเรียกน้องมาต้าตลอด มาทาว โอเคได้อะไรมา เพิ่ม damage ที่ทำได้เมื่อไล่ skill นะครับ add hit 1เพิ่ม1 hit สำหรับ enemy นะครับดีลเพิ่ม A 4% ถึง 12% นะครับแล้วแต่ ก็คือโจมตี ไล่ skill แล้วได้ hit damage เพิ่มมาสินะ ประมาณนี้ทีมมันก็จะประมาณนี้ นะครับนะ ที่เล่นอยู่คือเขาเรียกไงอ่ะผมมองว่า ทีม <laughs> ง่ายๆนะผมว่าง่ายๆนะไม่มีอะไรเลยนะครับนะง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยก็ตัวธรรมดาหาได้ทั่วไปอันนี้ไอสตอมเพกอาจจะ random หาหน่อยแต่ผมว่าจำได้ว่า มันมีใช่ไหมมันมีแจก นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนมันมีแจกอยู่แหละ ขอย้อนไปก่อนใช่ไหมสตอมเบรกมันมีแจกเปล่าวะ อันนี้เป็นอาบิสนี่มันแจกอยู่แล้ว อันนี้ Angel มีแจกเปล่า อาจจะไม่มีนะครับ ผมอาจจะเปิดได้นะครับหรือว่ามันมีสักที่แหละผมจำไม่ได้ว่ามันมาจากไหน ไม่งั้นผมอัพได้เยอะขนาดนี้อาจจะนั่นแหละครับประมาณนั้นคือหาตัวง่ายๆมาจริงๆมันตัวสาย Attacker มันอะไรก็ได้อะนะ
無人販売機
อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้มันแลกเศษนะครับเอาไปว่ามา
オープンだにゃ。
ประมาณนี้นะครับผมคงไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมมั้งก็ถ้าจะอธิบายเพิ่มเติมก็มีแค่พวกอาวุธนะครับฟอลคอนใส่ โจมตีด้านหลังและติดคิ 20% แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับนะใส่แหวนไอตัวนี้ด้วย เมื่อบาดเจ็บนะครับ Attack เพิ่มนะครับติดสถานะบาดเจ็บ Attack เพิ่มนะครับประมาณนี้ นะซึ่งมันก็น่าจะบาดเจ็บแล้ว ส่วนอันนี้เมื่อ Attack นะครับโจมตีศัตรูที่บาดเจ็บนะครับคือโจมตีตัวที่มันเจ็บอยู่แล้วอ่ะมัน ignore defense 20% นะครับประมาณนี้ แต่จริงใส่เพราะว่ามันมีอัพพออัพขึ้น15แล้วมันได้ P attack แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไร นะครับประมาณนี้ น้องมาทาวก็นี่ครับเพิ่ม ป้องกันนะครับสำหรับโจมตีด้านหน้าและด้านข้างนะครับก็เหมาะกับการบล็อกและเคาน์เตอร์นะครับของนางดีนะครับดาบนี้นะจริงๆมันมีดาบประจำตัวด้วยมั้งคืออันนี้มั้งผมไม่แน่ใจว่าประจำตัวเปล่าที่มันแจกมาให้ เขาเรียกว่ามันแจกมาให้ตอนอีเวนต์นะในอีเวนต์นะครับแต่ว่าผมใช้อันนี้แหละนะครับนะ มันดูแล้วมันได้ป้องกันด้วยแค่นั้นเอง ก็ใส่เกราะให้นาง ลด damage 6% เมื่อสถานะเลือด 100% เกิน 70% above เป็นมากกว่านะครับคือเลือดเยอะนั่นเองนะครับแต่เพราะว่า <laughs> มันน่าจะโดนฮิวบ่อยๆแล้วไหนฮิวตัวเองอีกเพราะนั้นก็ไม่เลือดน่าจะสูงขึ้นเอ๊ะประดับผมลืมเปลี่ยนเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้มันดีกว่านี้อันนี้ใส่ไปชั่วคราวก่อนไม่มีอะไรนะครับแค่เพิ่ม max HP เฉยจริงคงจะมีดีกว่านี้มั้ง อันนี้เป็น buff ใช่ไหมเป็น buff เพิ่มนู่นเพิ่มนี่หลังจากใช้ skill on Alliance พวกเดียวกันนะคือใช้ skill convert นะครับเปลี่ยน debuff on target ของเป้าหมายให้เป็น buff อะไรประมาณนั้น ไม่แน่ใจว่าจะใช้หรือเปล่านะครับเอาไว้ก่อน อันนี้ใส่ ตัวธนูไม่มีเลยมักยังหาธนูดีๆไม่ได้นะครับนะมีขวดยาฮิวตัวเองนะครับยามฉุกเฉินแค่นั้นเอง แล้วก็ประดับ อันนี้เรียกประดับใช่ไหมเพิ่ม max HP ใส่ไปงั้นๆนะครับนะ เมื่อมีตัวละครอันนี้ Devil ก็คือมีตัวละครตายเมื่อไหร่ก็จะได้ buff Attack เพิ่ม Attack กับ Defense เพิ่มนะครับนะ ทีละ3นะครับต่อตัวละครทั้งสนามเลยมั้งประมาณนั้น max สูงสุด30 เจสตอมเบรกไม่มีอะไรครับ Brutal Act ธรรมดาแค่เพิ่ม S Max HP นะครับเมื่อ Attack Enemy SP ที่สูงนะครับ กว่า Character หรือเปล่าไม่รู้นะครับ Ignore คือ Ignore Defense นั่นแหละประมาณ จริงๆมันมีอันอื่นด้วยอันนี้น่าจะ dis ลบขวานลบ buff นะครับนะแต่ว่าใส่เนี้ยแหละ damage มันเยอะอยู่นะครับนะเขี้ยวเสือ <laughs> ไม่ใช่เขี้ยวหมาป่านะครับเพิ่ม P Attack แล้วก็อันนี้ เมื่อเริ่ม turn จะ gen random buff นะครับนะ ไอ้กงล้อ Fortune นะครับนะจริงๆใส่เพิ่มมันเพิ่ม Attack รู้สึกว่ากงล้อ Fortune ไม่แน่ใจว่าตัว buff มันจะทำอะไรได้ทำ damage หรือทำอะไรได้สักอย่างนะต้องไปดูในตอนเล่นครับมันถึงจะทำงานเข้าใจนะครับประมาณนี้ อาเจนี่ก็แค่เพิ่ม M Attack ให้สูงนะครับมาเพิ่ม M Defense นะครับ อันนี้เพิ่ม damage เมื่อโจมตี ศัตรูที่เลือดเยอะจริงๆไม่ใช่เอามาเพิ่มเลือดเฉยๆ <laughs> มาใส่ไปงั้นนะครับไม่มีอะไรจริงๆเดี๋ยวมันหาดีๆกว่านี้ได้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ ก็เล่นมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิด gacha ขำๆแล้วกันสักโลหนึ่ง นะ ทำ quest รายวันก่อนนะครับนะ เกมนี้ง่ายครับทำอะไรง่ายนะครับกดให้มันเกมมันพาไปก็ได้นะครับ โอเคส่วนจะเปิดตู้ไหนกอเรียผมได้มาแล้วผมคงไม่เปิดแล้วเดี๋ยวไปหาเศษจากที่อื่น โคกับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ อยากได้เท่าไหร่นะ จริงๆมันก็ meta แหละ แต่ผมไม่ได้สนใจนะครับ ซาแมนธาก็มีแอนเจิลก็เล่นอยู่แล้วก็ได้ แต่มีซาแมนธามันก็คงจะดีมั้ง แต่ให้ดีก็เป็นอีลาน่าใช่ไหม เขาว่าดีกว่านะครับ น่าจะดีที่สุด แดนทรอนใช่ไหม แดนทรอน ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เท่ดี ดาบคู่นะครับนะ เหมือนว่าจะมี buff ไอ้นี่ด้วย ของ For of Iran นะครับ ไอรานใช่ไหม จริงๆผมก็อยากได้ตัวนี้นะ เพราะมันเหมือนคิงเหมือนหัวหน้าทีมของเผ่า อิหร่านนะครับ มันเล่นได้หลายตัวนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวมันเรียกว่าเป็นเจ้าเมืองอะมั้ง <laughs> โอเค จริงๆก็ไม่ได้เอามา ผมเปิดเล่นๆสักตู้หนึ่งแล้วกันนะ ตู้ไหนก็ได้นะครับ เอาเป็นตู้นี้แหละนะ เผื่อได้ไอ้ตัวนี้มาเปิดคำๆนะครับนะ กดไป โอเค 1,500 กดไปเล่นๆนะครับ เปิดกาชาเล่นๆแล้วไม่มีอะไร ผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้หรอก เลเวอร์จะไป โอ้น่าจะทองแล้วนะครับนะ ชัดเจน กดข้ามเลยได้ไหม ดูก่อน มันทองอะไรอยากรู้ โอ้โห ตัวใหม่ด้วย Flame of Sorcerer นะครับ มาตัวในเนื้อเรื่องอยู่ด้วยนะครับนะ มีผม โอ้โห มือธนู มีใหม่เพิ่มมาอีกตัว Divine Grace ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าดีป่ะ โอเค น่าจะครบแล้ว ไม่น่าจะมีใหม่เพิ่มแล้ว ถือได้ตัวใหม่ก็ดีเหมือนกันครับ ผมชอบเล่นอะไรหลากหลายอยู่ ดู Divine Grace มีเพิ่ม P Attack The Character at มากกว่า 3 เมื่อดิว 30% for have more buff คือยิ่ง buff เยอะยิ่งยิงแรง อะไรประมาณนี้มี skill heal ด้วย ของสายอาคุโป๊ปแน่เลยนะ พาวพาวนะ เกือบจะครบแล้วเนี่ย ไอซีรีส์พวกนี้ อันนี้สาย โอ้สายคนกากแก๊งกากนะครับนะ Aggressive ตัวทำเวท ก็ตัว เวทนะมั้ง Sorcerer ทำ damage หมู่นะครับ วงกว้าง นู่นนี่นั่น คือตัวรองจากไอตัวไอน้องจอมเวทใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรเปิดกาชา เอาง่ายๆ เนื้อหาหลักมาเปิดกาชาเล่นนะครับ ไม่มีอะไรแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้กันนะ ก็กับผมชันจีครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ชื่นชอบกดไลค์สักไพ่นะครับ อยู่ดูแลสุขภาพนะครับนำมายังมือสะอาดปิดปากจมูกครับ เราไปไหนช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ดูแลสุขภาพครับ เดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับ กับผมชันจีครับ กราบสวัสดีครับ
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.